นี่ค่ะ พุ้นน่ะ ได้อยู่เนาะ ไปแล้วค่ะ พี่ไอค่อนไปแล้ว จักได้บ่ได้แห่งลุยอย่างเดียว โอ้ พี่ หลายหลายค่ะ ตรงนี้ หนึ่ง สอง พุ้นน่ะ นี่หน่วยหนึ่งค่ะ เอา หาย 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 นี่ นี่ นึกว่าบ่หอยกะแม่นอยู่ตะละ เต้นไปนำสิได้สนุก บ่แม่นถ่วมไอค่อนนะคะ ถ่วมเข่า
สวัสดีครับ
มื้อนี้สิพาทุกคนมาหาบักหอยขมค่ะ หาอยู่ไหนลูก
หาอยู่คลองครับ
หาอยู่ในคลองเฮาค่ะ ไปลองเบิ่งว่าเฮาสิได้หน่อยได้หลายส่ำใด พี่ไอค่อนมาหาเทื่อแรกในคลองนี่ค่ะ ไปค่ะทุกคน ไปหานำกันค่ะ ลุยค่ะทุกคน บ่รู้ว่าสิได้ส่ำใดเด้อค่ะ บ่ทันได้คอนเฟิร์ม เพราะว่าบ่ได้มาหาโดนแล้วเนาะ น้ำท่วมเฮาก็บ่ได้มาหาเลยค่ะ เป็นบักหอยขมค่ะ นี่หน่วยแรกของเฮาค่ะ หาในคลองคือเก่าค่ะ มันก็บ่ค่อยมีค่ะ ก็สิมีห่างๆเนาะ เพราะว่าคนก็หากินหลายคือกันเด้ค่ะทุกคน บ่นะคนมาหาเด้อ คนก็หาคือกัน นี่หน่วยต่อมาค่ะ นี่ค่ะ
โอ้ย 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 โอ้ย
ได้ปะ
ได้อยู่ครับ
นี่ค่ะ หน่วยบ่ใหญ่ดอกค่ะ แต่ว่ามันก็พอได้กินค่ะทุกคน บรรยากาศทุ่งนายามมื้อแลงเลยค่ะ งามงามพุ้น พระอาทิตย์กำลังตกดินเลยค่ะทุกคน นี่หน่วยหนึ่งบักหอยของเฮา นี่ค่ะ เอิ้น นี่ หน่วยใหญ่อยู่เด้ แต่มันก็น้อยค่ะ เพราะหลายคนก็หาแล้วเนาะ นี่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 หน่วยหนึ่ง นี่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  นี่ หน่วยใหญ่อยู่ค่ะ กับพ้อหม่องหน่วยน้อยหน่วยใหญ่เนาะค่ะ ก็แล้วแต่สิพ้อเนาะ นี่ค่ะอีกหน่วยหนึ่ง นี่หอยจูบ หอยขม แซ่บคักมันหอยจูบหอยขมเฮานี่ล่ะ นี่ค่ะ ได้อยู่เนาะ ได้เรื่อยๆ หาแล้วเอาไปขังไว้กินมื้ออื่นค่ะ นี่หน่วยหนึ่งค่ะทุกคน นี่อ่ะ
ตลาดไป
ได้อยู่ ได้อยู่ ฮอดปลา
เออ
เห็นบ่ค่ะ ปลาก็มีเด้อพุ้นอ่ะ แต่ว่าอีจับได้บ่แค่นั้นล่ะ จับได้บ่ จับได้ไหมลูก
จับได้อยู่
เห็นบ่
เห็นอยู่
งมครบเลย ครบเลย
<laughs> ไม่ได้ค่ะทุกคน
นั่นแล้ว
ไปแล้ว พู้น
พู้นน่ะ
โอ้ย
พู้น
โอ้ย ไปทางพู้นแล้วค่ะทุกคน บ่ได้แล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ พี่ไอค่อนไปแล้ว จักได้บ่ได้แห่งลุยอย่างเดียว นี่บรรยากาศการหาแนวอยู่แนวกินเฮาเนาะค่ะ ยามมื้อแลง บรรยากาศทุ่งนาค่ะ ของเฮาก็สิประมาณนี้ล่ะ ยามมื้อแลงเนาะค่ะ อากาศดีขนาดเลย
จับ
นี่ทุกคนหน่วยบักใหญ่ค่ะ เห็นบ่ ตั้งแต่หามานี่พี่ไอค่อนจะได้จักสามหน่วยนี่แหละค่ะ คือเพิ่นบ่เห็นหน่วยมัน ขึ้นจากคลองก่อนค่ะ มันไกลหม่องเพิ่นหาปลา เกรงใจเพิ่นเนาะ ไป ขากล้องก็ถือ งานก็ต้องเฮ็ด แนวกินก็ต้องหา งานก็ทำ อาหารก็หาค่ะทุกคน หาหม่องลงใหม่ มันสิไปถืกหม่องเพิ่นใส่ปลาเนาะค่ะนี่ มีหม่องเพิ่นใส่ปลาค่ะ เกรงใจ เกรงใจตาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิมาหาต่อจากหม่องเพิ่นใส่ปลาเพิ่นเนาะพี่ อันนี้คือแล่นลงเลยค่ะ บ่แม่นหยังเนี่ย แล่นลงในคลอง เห็นบ่หน่วยบักหอย
ยังหาไม่เจอเลย
ยังหาบ่เจอ เห็นหรือยัง
ยัง
ขากล้องนี่บ่แม่นว่าถือซอยแม่เด้อค่ะ ถือไปพยุงเจ้าของย่างนำน้ำ ไปค่ะ แม่ก็สิลงแล้วคือกัน
หอยอหย่างอะ ทำไมตัวเล็กจัง
ไหน หอยอะไรอะ
ไม่รู้
เอามาดูสิลูก
ทำไมมันตัวเล็กจังอะ
ยากๆ เลย
นี่มึงลง
เอาบ่ได้
เอ้ย
มาทำมันเอาปลาบ่เป็น
นี่หอยทราย หอยทรายค่ะ เบิ่งหอยทรายค่ะทุกคน แต่มันอยู่จังไหนบ่ฮู้คือกัน บ่เคยหาหอยทราย
อันนี้คือหอยอะไรอะ
หอยจุ๊บนั่นแหละลูก แต่ว่ามันเล็ก เอาปล่อยมันก่อน บ่อยากสิบอกเลยค่ะทุกคน มื้อนี้บ่แม่นมื้อของเฮาค่ะ หาแล้วบ่ได้ค่ะ กลับค่ะ วันนี้ค่อนหาหอยได้กี่ตัว
10 ตัว
จะอิ่มไหมวันเนี้ย
ไม่อิ่มหรอก
มื้อนี้หาหอยได้ 10 ตัว มากับไอค่อนโคตรบ่หมานเลยค่ะทุกคน หาได้ 10 ตัว ฝนก็สิตกว่าตินะ รถก็มา เอ้า มาได้ลงพอรถ ฝนสิตก ไอค่อนออกมาหาหอยนำแม่มื้อเดียว ฝนสิตกค่ะ ตกข้ามไอค่อน มาค่ะทุกคน ขออนุญาตลุยเดี่ยวค่ะ ไอค่อนมาหาแล้วบ่หมาน บ่หมาน ลุยเดี่ยวค่ะ บ่ไหวแล้ว ไอค่อนมาหาแล้วไปแต่น้ำขุ่นค่ะ หาบ่หอยกับบ่พ้อ เอามาเบิ่งค่ะนี่ เห็นบ่ ถ้าไอค่อนบ่มานำหมานเลยค่ะทุกคน นี่เห็นบักหอยเลย ไอค่อนบ่มานำน้ำบ่ขุ่นค่ะ เห็นบักหอย นี่ค่ะ นี่เห็นบ่ ไอค่อนบ่มานำเห็นบักหอยเลย ไอค่อนมานำบ่เห็นฮอดบักหอย ไอค่อนถ่ายเทิงฝั่งค่ะ
เดี๋ยวจะโดนดีแน่
<laughs> เป็นแผนกให้กำลังใจเทิงฝั่ง นี่เห็นบ่
เอาสัก 10 ตัว
นี่ค่ะ
เอาแค่สี่ตัวพอ
เอาไปอ่อม เอาไปอ่อม แนวกินบ้านๆ แนวกินบ้านๆ เราค่ะ นี่เห็นบ่ กะหน่วยใหญ่อยู่เด้อค่ะ นี่ นี่ คันสิได้กะหน่วยใหญ่อยู่เนาะ แต่ว่าลงไปหาช่วงมื้อหนึ่งมันเบิ่งทรงสิบ่มีบักหอยค่ะ ถึงน้ำมันขุ่นพร้อม ขุ่นแล้วค่ะ ย่างมาเมื่อกี้น้ำขุ่นแล้ว ได้อยู่ค่ะ เรื่อยๆ เก็บเรื่อยๆ หาเรื่อยๆ นี่ อันนี้ โอ้ย อันนี้หน่วยเน่า หน่วยใหญ่แห่งเน่า นี่ค่ะ มันซุ่มน้อยๆ สิกะเป็นพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งเลยค่ะ อย่างที่บอกแหละ มันก็มีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่เนาะ ไอค่อนแล่นเล่นแล้วค่ะ แล่นถ่าแม่แล้ว แม่บ่ให้ลงน้ำนำ แล่นถ่าแม่ทั้งเทิง นี่ค่ะ ว่าน่ะ ได้อยู่เนาะ คันผู้ใดสะดวกมาไต่ยามมื้อคืนก็ได้เด้อค่ะ ว่าตรงนี้ได้สองหน่วย โอ้ย มีหอมบักหอยทราย หอยทรายก็มี มันอยู่นำจั่งซี้ติบักหอยทราย เดี๋ยวหาก่อน บ่มี มีหน่วยเดียว อยู่ตีน โอ้ หน่วยใหญ่ โอ้น่ะ โอ้ หน่วยใหญ่อยู่ค่ะ หน่วยใหญ่อยู่ เห็นว่าก็ได้อยู่เนาะ อันนี้ย่างทวนน้ำแล้วค่ะ ย่างทวนน้ำแล้ว นี่ ได้อยู่ พอได้อยู่ได้กิน อันน้ำที่หาแค่เอาไปกินเฮานี่กะพ่อมาหาอยู่เด้อค่ะ นี่ โอ้ย ตรงนี้ยังหลายหน่วยทุกคน เบิ่ง หนึ่ง สอง โอ้ย เท้าติด สาม สี่ค่ะ ตรงนี้ สี่หน่วย หากับหน่วยเก่า นี่ ย่างมา ย่างมาก็ได้อยู่ อ้วนดีอยู่ นี่ นี่หน่วยหนึ่ง ปลา เจ้ามาหอยแล่นสวนสนามกันอยู่ นี่ค่ะ นี่ นี่ คล้ายๆ อันนี้หน่วยหนึ่ง นั่น นี่ก็มี บักหอยเฮาพู้นน่ะ เห็นบ่ค่ะ หน่วยใหญ่ก็ใหญ่ หน่วยน้อยก็น้อยเด้อค่ะ หน่วยในก็ใน หน่วยใหญ่ก็ใหญ่ หน่วยน้อยก็น้อย ผสมกันไป หาต่อค่ะทุกคน โอ้ พี่ พี่ หลายหลายค่ะ ตรงนี้ หนึ่ง สอง พู้นน่ะ นี่ นี่หน่วยหนึ่งค่ะ เอา หาย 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 นี่ นี่ นึกว่าบ่หอยกะแม่นอยู่ตะล่ะ
ไปทำอะไรก่อน
นี่ค่ะ นี่ ได้อยู่เด้อ เห็นว่าก็เด้ เบิ่ง ทางเฮาสิไปข้างหน้า เบิ่งสภาพ คึดน้อยคึดใหญ่ สิไปวิดบ่เนี่ยค่ะ ย่านติดตมเด้อที่นี่ เมื่อกี้คือขี้ตมหลายแฮงค่ะทุกคน เบิ่งอันนี้ นาตรงนี้เพิ่นเกี่ยวแล้วค่ะ เกี่ยวอีกแล้ว อาจสิแม่นเกี่ยวมื้อนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าฟางยังใหม่ๆ อยู่ บรรยากาศยามแลงมัน ได้ออกจากบ้านก็ดีใจว่าเนี่ย ไม่ได้มันขาด ก็ยังดีใจ ออกจากบ้านก็ดีใจ เดี๋ยวไปลงไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งค่ะ เว้านี่คือเมื่อยเด้อค่ะ บ่แม่นหยังเด้ บืนขี้ตมหลายเมื่อย
<laughs>
เต้นไปนำสิได้สนุก ยามมื้อแลงเพิ่นเข้าบ้านแล้วค่ะ เพิ่นมาจากนาเข้าบ้านแล้ว ส่องมันก่อน เป็นตาลงบ่
จะลงไปด้วยไม่ได้นะ
ลงบ่ได้ค่ะ ลงไม่ได้เลย
เดี๋ยวคนลงไปตาม น่ากลัวมาก จะได้ให้ไปป่วนแม่
ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่รับชมคลิปเฮานะคะ เป็นคลิปที่แบบว่า หาบ่ค่อยได้หน่อยแฮงค่ะ เป็นนำไอคอนนี่แหละเบิ่งส่ง <laughs> ตัวช่วยหาบ่ค่อยได้หน่อยแฮงนะคะ บ่หอยที่เราได้ก็สิประมาณนี้ค่ะ ทุกคน ได้ประมาณออมหนึ่งค่ะ เดี๋ยวสิพาทุกคน หลังจากนี้สิพาทุกคนไปชมบรรยากาศทุ่งนาเบิ่ง ปูตัวเดียวก็สิออกแล้ว ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่รับชมเฮา เดี๋ยวไปชมบรรยากาศทุ่งนากันค่ะ ไปค่ะทุกคน สิพาทุกคนชมบรรยากาศทุ่งนาเต็มๆ ค่ะ ตอนนี้คือเพิ่นบ่ทันได้เกี่ยวข้าวออกนะ สิประมาณอีกจัก 4-5 มื้อเนาะค่ะ เพิ่นก็สิเริ่มเกี่ยวข้าวออกแล้ว นี่ ก็สิประมาณนี้ หม่องใดดำๆ นี่คือบ่แม่นว่าเพิ่นบ่เฮ็ดนาเด้อค่ะ เพิ่นเฮ็ด แต่ว่ามันเป็นข้าวอีเตี้ยเนาะ น้ำท่วมแล้วมันตายเบิดค่ะทุกคน คือแต่กี้นี่ขึ้นทั้งพี้เด้อค่ะ ทั้งพี้ก็ท่วมเบิดเด้นี่ บ่แม่นว่าบ่ท่วมเด้อค่ะ ก็ท่วมไปเบิดเลย บ่แม่นท่วมไอคอนเด้อค่ะ ท่วมข้าว